เด็กตอนครับเนาะ
ว่าอีกเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ขอถ่ายคลิปเพื่อคอยสิลงยูทูบพอดีไหม
ไล่สดดิ เห็ดนะครับเห็ด
<laughs> มื้อนี้พามาเก็บเห็ด
โอ้ยเชียงก็เนี่ยว่าแต่
ปลวก
เออมาพี่มาจิ้ม
หยัง
เห็นบ่ครับนี่
น้ำแม่
ใช่
เชียงว่าแต่เฮ็ดข้างหลัง
อุ้ยงามคักปุ่น
พี่มาจิ้มน้ำแม่เพียเนี่ย
มึงอย่ามาเอาแต่น้ำดากกูนี่เด้อ
เนี่ยเนี่ยมาจิ้มเนี่ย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 
เห็นหรอ
นี่แม่จิ้มแล้วนี่แม่จิ้มแล้ว
หลายครับ
แม่มาท่านอย่างนั้น แม่มาท่าน
เบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง
ย่างแบบเก็บจะมาเก็บเห็ดอย่างนี้ละ
อืม นั่นแหละเนี่ยดอกมันนะเอา
มาน้ำใดก็ไม่เก็บสักเทีย
เออ
ต้องกระโดดขามแล้วกันยันอย่าง
เดี๋ยวเปิดออกก่อน เราเฮ็ดหายไปเลย
นี่
นะ
นะครับ
งัด
สองสี่อีกจะสามโมง
ท่านบ้านก็เต็มตาแล้วเนี่ย
นี่แหละ
จูงตัวมันงามเหมือนแม่
เอา
งามบ่พี่น้อง
ไม่น้อย
เอาทำได้ใช่ไหมครับมั้ง
ทำงานอะไรจะมึงหนีเนาะ นี่ทำบคม
กำลังขึ้น
นี่แล้วท่านได้มาคือ
นั่นแหละ
ซึบลึบเลยครับพี่น้อง
เจ็บ นี่ไง อ๋อดอกเห็ดตัวเนี้ยว่าจะขานี่
เอาคืนมาดอกเห็ดก็เอา
นี่เนี่ย
มันไป
เอามึงบ่ทันได้เก็บติมึงคาตะไลสดอยู่ติ
พี่มาเอานี่นะ
ไอ้ช่วงไรชุดจะได้เบิดหรอ
พอมึงพอมึงค่ะ
เอานี่เพียเพียเพีย
มาจิ้ม
เห็นอยู่
เบิ้งมาเบิ้งวิธีการงัดนี่ เบิ้งหัวเบิ้งคือเบิ้งหน้าคนงัดพร้อมแน่
จะเบิ่งทางด่างอีน้องมัน
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
ลึบ
เดี๋ยวทางนี้มันสิแตก
อืมได้แล้ว
ทางนี้ก่อน
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ได้เห็นได้ค่อยๆอยู่
ทางนี้บ่
เราไม่ได้แห้งๆดอก
อ้าวบันนี้มันจะขางามๆ
เบิ้งพ่อ
อืมนี่นี่
กินหน่อยๆได้เบิดเลย
ขาตะไล
เดี๋ยวบ่ทันได้เก็บพอดอกติน่ะ
ขาตะไลอยู่หันแล้ว
เก็บแล้ว
คาตะไล
นั่นน่ะเนี่ยแม่นเบิดเนี่ย
แค่ทอดสด
เนี่ยเนี่ยแม่นลงไป
ถ้าถอดชุดยงชูบยูเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งัดมึงอีกก่อน บ่ให้มันปวดแขนยังได้นั่งงัดปะนี่
งามบ่
ถั่ว
โอ้ยนั่นตกผงแล้ว
เบิ้ง เอ้ย
มันมาตกผงมันไม่ได้หักมันตัว
เฮ็ดจังได๋สิพ้ออีกล่ะสู
แต่สิพออีกเรื่อยๆละป้ามาปะนี่แล้ว
อยู่ข้างมึงอะล่ะ
เดี๋ยวมันทายหลอดมันทายอยู่
นี่แม่ นี่แม่โจก
<laughs> มันทายอยู่
เดี๋ยว
อ้าวมันคือกองเฮ็ด ในเลน่ะบันนี้คือไม่ได้เลี้ยงบันนี้
ค่อยๆลูกค่อยๆเออ
อ่าได้แล้ว จึ๊บ
นี่แม่สิกินทั้งปีได้บันนี้
เบิ้งนี่พ่อ ไปขายาวๆ
โอ้ สวยเลยครับพี่น้อง
จับเบิ้งเหลือใจลายน่ะเบิ้งได้สุดติ
บ่ถ่ายคลิปเลย
เดี๋ยวมาท่านได้จิ้ม
ลงทูบยูของพ่อน่ะล่ะ
จิ้มมาจนตกผงคุณ คอยได้หักมัน หล่อนนี่มันบ่ทับทับข้างหลังทับ
เบิดไปเบิดไปหาเบิ้ง
หล่อนเบิด บ่เหลือแม้แต่ดอกเดียว
หล่นก็เอาขึ้นวะ สิพ่อเนาะ
แล้ว
เนี่ยเห็นบ่มามาเป็นคู่ได้เนาะป้า มันขึ้นเป็นคู่หลุดมาเลย
บ่ได้เป็นจ้างบ่ได้ยี่สิเลย
อืมเอ้ยหลุดห้องไปหนึ่งเก่าเขาอ่อน
แหม เขาพอแล้วถ้าก็พอคือกัน
นี่ดี นี่ดีมีหนึ่งสามสี่ดอกเลย
มันไม่ได้ดอกเดียว
เบิ่งครับ
ภาพเมื่อกี้แม่จิ้ม
พุ่น
อุ้ยได้หลายดอก
ญี่ปุ่นด้วยครับ
หมู่หนึ่งหมู่เดียวได้อครับนี่
ตัวเนี้ย
ภาพเมื่อกี้แม่จิ้มญี่ปุ่น
เก็บเต็มตาเลยเนี่ย
เอ้ยพ่อมาตายทั้งนี้นะไหนที่กันเป็นเหมือนกัน
พุ่น
เอามันเบิร์ดเกียร์ขึ้นมาเรื่อยๆป้า
หาเบิ่งอีกก่อนครับรอบๆ
เมื่อกี้แม่เมื่อกี้เมื่อกี้แม่จิ้มอยู่เงาคุณเงาหญ้าแห้งคุณ
พุ่นกำลังขึ้นเต็มเลย ค่อยๆลูกค่อยๆ
ค่อยๆอยู่ ไอ้กระตาพอน้ำ นี่กูลังพอหน่อยก็นิ้วก้อยอีกมึงก็ อยากแต่มันเบิด
เอาหอดเงาคุณเดี๋ยวนี้ พอแล้วเนาะ
เขาบ่หอดถุงจักเทีย
พอแล้วก็เอาต้นเบิร์ดตัวเนาะกว่าสิพอแต่แต่ละดอกเถี่ยกระนังแตกเถี่ยเถี่ย
แม่นเบิดตัวเนี่ย
มึงบ่ได้ขี้เก่ากูดอกกูเอาเบิดมึงเหียบ่เหลือให้มึงหอดขี้เก่า มึงจะหวังจะไม่ได้ขี้เก่า
เอาขี้เกาเขาจนว่าแล้ว
นี่คือ
เขาเหลือขี้เกาให้เขาแล้วเขาบ่เหลือขี้เกาให้เขา
นี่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 เห็นบ่ พอขึ้นมาอีกปากกำลังแตก เกียร์ขึ้นมาเรื่อยๆ
ขอเกียร์ไปนะคะสิได้จิ้ม
มันเป็นโค้งสี่แบบนี้ สี่ไม่เอาดอกฟ้าอยู่หันนะ ข้างหน้าเนี่ย
อุ้ยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเคลียร์ออกก่อน แล้วมันเสียนี่ แล้วมันเสียบ่เห็น
ดอกมันเสียนรุดถ้ามันมีดนะหนามรุดไป
อืม
มาพัดถือให้ข้าวหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง
ที่มันน่าใช้ใช่ไหม ก็ได้น่าเป็นหนึ่ง
เต็มเลย
นี่นี่ห้อยนะ นี่ดีกว่าดอกสูงของ
เบิ่ง
ถางเอาคนพัก ถางเอาถางมันก็น่ามันเป็นยังไง
กล่องบ่โฟกัส อืม เบิ่ง หมดไป
ไปเบิดไปหาเบิ่งอีก
มันเมาเขานี่ หูละเขาได้เต็มตาเป็นจังได
ที่แม่จิ้มเอานี่
มันก็เป็นจังซีนู่หมองไหน เนี่ย
นี่ที่มาจิ้มนี่
น่ะเขาเหลือขี้เก้าให้เขาแต่เขาบ่เหลือขี้เก้าให้เขา
นี่เดียว
อันบ่
มันคิดไปละ
หาเบิ่งหมองเก่าก็นะเพื่อมันมีอยู่ เพื่อมันหลงเหลือจังดอก
ยางพันบ่เห็น
ยังว่างเลย มึงเนี่ย
อืม
เขาไปย่างมึง ไม่ย่างวัดทางขอบน่ะ เป็นแหละ
ของเลี้ยงดีแถบบ่ได้เลี้ยง กองอีเล่อยู่หมูเดียวคนเบิ่งหมูเดียวเด้เนี่ยของมึงขวาเท่า หมูหมูเดียว
เบิ่ง หมู่เดียวได้นี่ครับ
เครื่องตาเลย
เก็บเตรียมตา
ข้างหลังเหรอไปข้างหลังเหรอครับ
ไป
นี่เห็นว่ามันยาวมันเป็นคู่มาก
ย่างต่อ
นี่ดิเหยียบไปที่ไหน
พ่อน่ะเย็บตัวหัน
คุณน่ะแม่งเบิด คุณน่ะ
แม่เขาบอกแล้วพ่อ
นี่นะคุณน่ะถ้าต้องเหยียบไปเบิด
พ่ออย่าเบ้ทำอะไรอย่า
น่ะแม่งเบิดล่ะเนี่ย
มา
ต้องขึ้น
ขอไปเสียพับเดี๋ยวพ่อ
แล้วกูงัดขึ้นก่อน
เดี๋ยวพ่อปกอันนั้นใบใหม่ไป
อืม
ปกเดี๋ยวพ่อปกไปปกอีหลี
งัดขึ้นขึ้นมาแล้ว ตัวใดก็เอาเบิดก็มาพอแล้ว
มันบ่ได้พออีกเนาะ พอมันบ่ได้พอดูปานนั้นดอกมุยไง
นี่ไง ตัวสิพอ งานจนขาหลากตัว
เลยแล้ว นี่ละพ่อขี้เก้าครับหาขุดเอานั่งจังสี่ละครับได้ขี้เก้าเขาอ่ะ
อืม
อืม
จีภาพหาอยู่แถวนี้ประมาณสิ
พ่อเหยียบบงนี้เขาหาหมองนี้
มาแม่นที่แรกไหมที่เอาน้ำกลนปะนางไหม
น้ำกดไปนะเขาหาหมองนี้
นั่นแหละแบบนี้
ครับบ่ได้แม่หมองนี้
นั่นเองหาไปคนนี้อยู่หาหรอกนี่
ยังบ่หา
เนี่ยขั้นมาต่างตัวนี้มันเห็นมันแตก
เห็ดปวกมันเป็นอีกสีสีนะ
พอยิ้มมันก็แตก
เบิ่งสีเก้าเขา
อ่ะมันเหมือนเลยล่ะ มันออกเป็นคู่เลยเห็นดู
นี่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  พอจิ้มไว้แล้วพอลืมเก็บ
ไม่ได้ นะ
ไป
มันออกอีกมันเหลือเสียหลายหลายมันจะบอก
เดี๋ยวปีหน่อยก็ได้อ่ะ
ไป
ตาเห็ด
ต่อย่างต่อ
เนาะ น้องให้
หายเขาถึงค่ะค่ะ
เป็นเป็นได้
โอ้หมู่เดียวพี่น้องมาแตะโดดเหรอ จะไปป่าใหม่เด้ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งหมู่ต่อไปเนาะครับ
นี่เด้นี่เด้
มาแล้วพออีกแล้ว
มาใส่มาใส่
พออีกแล้วหมู่หนึ่งสามดอก
สี่ดอก
สี่ดอก
สามดอกสี่ดอกก็เอาเก็บเล็กผสมหน่อย
งัดครับ
เอ๊ะแม่มางัดนะขยันมัน
งัดเลิกๆไหมลูก
แม่
พ่อนดิมันงัดจังได
เอาเห็ดหน่อย
โอ้ยแตกแล้วนะ
สามสี่ดอกกระทับมันพอ สี่ดอก เออมันถ้ามัน
นี่ก็เลยขาหลายอยู่ได้หลาย
ที่แล้วมันได้เครื่องตาคนนี้มูเนี่ย
ได้
ถ้ามันดอก
ท่านงัด
ถ้ามันดอกไหนคนนี้จังไรมันเต็มตาคนนี้ป่ะ
เอาท่านงัดงัดกว่า
มันกำลังแตกเนาะป่ะ
เอ้ยขอผงมาละ พี่พี่
มันกำลังแตก
อืมอุ้ยมีกิเลสน้ำ
หนูจักหน่อยเด้อครับ
โอ้ยเสียมันก็ออกสี่เนาะ
มายามคืนมันก็มืดๆจักหน่อยเด้อ เอาแห้งก็บ่ได้เด้อครับเดี๋ยวเขาสิได้ยินเดี๋ยวสิมาเก็บ เดี๋ยวเขาสิมาญาด ไปครับไปไปป่าไม้เนาะครับเนาะป่านี่ คือสิออกหมู่เดียวนี่แหละครับ เดี๋ยวไปป่าไม้ต่อไปเนาะครับ